สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับเป็น Honda นะครับ CB 300R นะครับผม คันนี้นะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับสวยมาก ตัวรถพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม ยางหน้าหลังดอกเต็มนะครับพร้อมใช้งานระบบเบรก ABS ทำงานปกตินะครับ เครื่องยนต์สวยใสสะอาดมากนะครับชุดสีเดิมสวยนะครับผม ริ้วรอยน้อยมากนะครับ ท้ายเดิมนะครับผมท่อเดิมนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียง 22,000 โลนะครับผม เครื่องยนต์นะครับดีมากเลยไม่มีดังไม่มีควันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขับขี่ใช้งานได้อย่างมั่นใจเลยนะครับคันนี้ เครื่องดีมาก คันนี้นะครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเริ่มต้นออกรถ9 บาทนะครับผมฟรีดาวน์เลยนะฮะ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะใครสนใจจัดไฟแนนซ์นะครับผมยอดดาวน์อยู่ด้านข้างนะครับก็ติดต่อ add ไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ